หงส์แดงชนเหยี่ยวลิสบอน ลิเวอร์พูลพบเบนฟิก้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทุกคนคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าคู่แข่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลคือยอดทีมจากโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้าที่เพิ่งผ่านด่านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวม 2 นัด 3-2 เบนฟิก้าถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่โลดแล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่บ่อยครั้ง เพราะในส่วนใหญ่ทีมที่เป็นตัวแทนมาจากปีใหม่ลาลิก้าก็วนเวียนอยู่แค่ 2-3 ทีม นั่นคือ FC ปอร์โต สปอร์ติ้งลิสบอน และเบนฟิก้า แล้วในอดีตเบนฟิก้าพวกเขาเองเคยเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัย เมื่อปี 1960-61 และปี 1961-62 ครับ มาในปี 2021-2022 เบนฟิก้าเข้ามาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยการเล่นรอบคัดเลือกรอบที่ 3 และเพลย์ออฟ ผ่านด่านสปาร์ตักมอสโกและ PSV ไอน์โฮเฟนมาอยู่กลุ่ม E ร่วมกับบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนา และดินาโมเคียฟ ในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ล้มบาร์เซโลนาให้ตกไปอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่ม E และพวกเขาก็กอดคอกับบาเยิร์นมิวนิกเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป และในรอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาก็ล้มทีมที่ทำประตูได้เยอะเป็นอันดับที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปด้วยสกอร์รวม 3-2 และในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้เอง พวกเขาคือคู่แข่งของลิเวอร์พูลครับ เรามาย้อนดูสถิติการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้ากันสักหน่อยครับ โดยพบกันเฉพาะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลมีสถิติที่ค่อนข้างจะดีกว่า เจอกันมาทั้งหมด 8 ครั้ง แบ่งเป็นลิเวอร์พูลชนะ 5 ครั้งทำได้ 14 ประตู ส่วนเบนฟิก้าชนะ 3 ครั้งทำได้ 8 ประตูครับ ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านเบนฟิก้าต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล 2005-2006 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยในปีดังกล่าวลิเวอร์พูลมาในฐานะแชมป์เก่าจากฤดูกาล 2004-2005 ที่ทุกคนที่เป็นสาวกหงส์แดงคงจะจำได้ดีกับปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูล จากที่เราตามหลังเอซีมิลานอยู่ 3-0 แต่ทีมรักของพวกเราก็กลับมาได้ ตามตีเสมอได้สำเร็จโดยใช้เวลาเพียง 6 นาทีเท่านั้น และสุดท้ายก็เอาชนะจุดโทษคว้าแชมป์ไปในที่สุด ในปี 2005-2006 ลิเวอร์พูลมาในฐานะแชมป์กลุ่ม G ส่วนเบนฟิก้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม D และในปีนี้เองเป็นทางเบนฟิก้าที่ทำแสบเอาชนะลิเวอร์พูลได้ทั้งไปและกลับด้วยสกอร์รวม 2 นัด 3-0 ทำลายฝันของเหล่าเดอะคอปที่หวังอยากจะเห็นทีมรักป้องกันแชมป์ถ้วยบิ๊กเอียร์ไปอย่างปวดใจ การได้กลับมาเจอกันในปีนี้นับจากครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันวันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปถึง 16 ปีแล้วครับ ตอนนี้ทีมรักของพวกเราแข็งแกร่งขึ้นมาก ยิ่งในช่วง 5 ปีให้หลังมานี้ทีมก็ยกระดับเป็นแนวหน้าของโลกไปแล้ว ในปี 2019 เราเองก็เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนตัวผมคิดว่าการเจอกับเบนฟิก้าในนาทีนี้ ทีมรักของพวกเราเหนือกว่าพวกเขาอยู่พอสมควรครับ แต่ทางที่ดีก็ประมาทพวกเขาไม่ได้โดยเด็ดขาด ทีมอย่างบาร์เซโลนายังโดนพวกเขาเบียดตกรอบแบ่งกลุ่มมาแล้ว แม้จะไม่ใช่บาร์เซโลนาในช่วงที่ดีก็ตาม แถมอีกอย่างที่สำคัญจากการเจอกันทั้งหมด 8 ครั้ง ใน 3 ครั้งหลังสุดที่ได้เจอกันก็เป็นพวกเขาที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลได้ทั้งหมด แถมยังไม่เสียประตูอีกด้วย แต่การเจอกัน 3 ครั้งหลังสุดมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วครับ อย่างที่ผมเองได้บอกไปตอนนี้ทีมรักของพวกเราเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาก มีการเล่นที่ดุดันตามสไตล์ของเจเกนคล็อปเป็นทีมที่ใครได้เจอก็ต้องมีหวั่นใจในนาทีนี้ ยิ่งตอนนี้ทีมรักของพวกเราก็มีลุ้นทุกถ้วยที่ลงทำการแข่งขัน คว้ามาได้แล้ว1เหลืออีก3ให้ไปคว้ามา และผมเชื่อเหลือเกินว่าทีมรักของพวกเรามีดีพอที่จะสามารถไปถึงเป้าหมายได้ทั้งหมดครับ